สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงงาน MAMA ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะคะ หรือว่างาน Mnet Asian Music Award นะคะ ที่ได้จัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งงานในปีนี้เนี่ยยังคงเต็มไปด้วย stage พิเศษ แล้วก็บรรยากาศความน่ายินดีของการประกาศรางวัลต่างๆด้วยนะคะสำหรับงาน MAMA ในปีนี้เนี่ยก็มาในธีมที่แบบว่าชวนให้ผู้ชมทั่วโลกเนี่ยนะคะสนุกไปด้วยกัน ด้วยการเต้นและร้องเพลงที่ชื่นชอบ ซึ่ง stage เปิดงานในปีนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวของสมาชิกจากวง Idol Group Gen สี่ นะคะ กับโชว์ในคอนเซ็ปต์ Boom the Sound นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงผู้ชนะรางวัลในแต่ละสาขานะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่างาน MAMA เนี่ยก็จะมีการประกาศรางวัลต่างๆนะคะ และแฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างลุ้นกันมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลแต่ละสาขาในปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะสรุปแต่ละรางวัลนะคะ ให้ทุกคนฟังกันนะคะสำหรับรางวัลแรกนะคะ Artist of the Year นะคะ ตกเป็นของศิลปินอย่าง บี ที เอส นั่นเองนะคะ ส่วน Song of the Year เนี่ยก็เป็นของ บี ที เอส เช่นกันนะคะ ในเพลง Butter นั่นเองนะคะ แล้วก็ Album of the Year นะคะ ก็ตกเป็นของ บี ที เอส เช่นกันนะคะ ในอัลบั้ม B นั่นเอง ส่วน TikTok Worldwide Icon of the Year เนี่ยก็ยังเป็นของศิลปินอย่าง บี ที เอส นั่นเองนะคะ ส่วน Best Group นะคะ Male เนี่ยก็ตกเป็นของ บี ที เอส นะคะ ส่วน Female เนี่ยก็ตกเป็นของ Twice นั่นเองนะคะ ส่วน Best Artist นะคะ Male เนี่ยเป็นของแบคฮยอน ส่วน Female เนี่ยได้แก่ ไอ ยู นะคะ ศิลปินเดี่ยวของเรา ส่วน Best New Artist นะคะ Male เนี่ยได้แก่ ENHYPEN นะคะ เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยพวกเขามาแรงกันจริงๆนะคะสำหรับ ENHYPEN แล้วก็ Female นะคะ ก็เป็นอย่างที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยคาดการไว้นะคะสำหรับวง aespa นั่นเองนะคะ จาก เอส เอ็ม Entertainment ที่เรียกได้ว่าพวกเธอเนี่ยนะคะมาแรงมากๆเลย ส่วน Best Dance Performance นะคะ Male เนี่ยเป็นของ บี ที เอส นะคะในเพลง Butter นั่นเอง ส่วน Female นะคะเป็นของ aespa นะคะในเพลงฮิตอย่าง Next Level นะคะ ส่วนโซโล่เนี่ยนะคะตกเป็นของศิลปินจาก Blackpink อย่าง Rosé นะคะในเพลง On the Ground นะคะ เรียกได้ว่ารางวัลนี้เนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีการพูดถึงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่รับรางวัลเนี่ยก็มีกระแสมากๆ ส่วน Best Vocal Performance นะคะก็ได้แก่ ไอ ยู นะคะในเพลง Celebrity นะคะ ส่วน Best Original นะคะหรือว่าเพลงประกอบละครหรือว่าซีรีส์นะคะก็ตกเป็นของโชจองซอกนะคะในเพลง I Like You นะคะ ซึ่งก็เป็นเพลงประกอบละครนะคะ Hospital Playlist สอง นะคะ ส่วน Best Collaboration นะคะก็เป็นของ Akdong Musician นะคะแล้วก็ ไอ ยู ในเพลงนักกะนั่นเองนะคะ ส่วน Best Hip Hop นะคะแล้วก็ All Band Music เนี่ยก็ตกเป็นของ R Iceland นะคะเป็นเพลง Melody นะคะ ส่วน Best Band Performance เนี่ยก็เป็นของจานาบีนะคะใน A Thought on an Autumn Night นะคะ ส่วน Worldwide Fan Choice Top สิบเนี่ยนะคะก็มีดังนี้นะคะก็ได้แก่ Stray Kids เอ็น ซี ที Dream เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด ENHYPEN นะคะ T by T Treasure Twice บี ที เอส Lisa แล้วก็ Seventeen นะคะ ไปกันที่รางวัลต่อไปกันบ้างนะคะสำหรับ Best Asian Artist นะคะของ Japan เนี่ยตกเป็นของโจวันนะคะ ส่วน Mandarin เนี่ยนะคะเป็นของ Acute Flight นะคะ ส่วน Thailand เนี่ยนะคะก็ได้แก่ Tilly Birds นะคะ ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยนะคะก็เป็นของ Annette นะคะ ส่วนเวียดนามเนี่ยก็เป็นของควาน เอ พี นะคะ ส่วน Best New Asian Artist นะคะก็ Japan เนี่ยตกเป็นของ เอ ดี โอ นะคะ Mandarin เนี่ยเป็นของ Ansalo ส่วน Thailand เนี่ยนะคะก็เป็นของ Spice นะคะกับ Guy จี จี นั่นเอง ส่วนอินโดนีเซียนะคะก็เป็นของ Lyodha นะคะ ส่วนเวียดนามเนี่ยนะคะก็เป็นของหวงควีนนะคะ สำหรับ Favorite Asian Artist นะคะก็ได้แก่ ไอ เอ็น ไอ นะคะ Favorite International Artist นะคะเป็นของ e s e r a นะคะ ส่วน TikTok Favorite Moment เนี่ยก็เป็นของ บี ที เอส นะคะ แล้วก็ เค ที โอ Breakout Artist เนี่ยก็ตกเป็นของสาวๆ Brave Girl นะคะ พวกเธอเนี่ยก็มาแรงจริงๆในปีนี้ แล้วก็ Best Executive Producer นะคะตกเป็นของบังชีฮยอกนะคะ แล้วก็ Best Producer เนี่ยก็เป็นของ Teddy นะคะ ให้กับศิลปินอย่างลิซ่าในเพลง Lalisa นั่นเองนะคะสำหรับเพลงนี้เนี่ยก็มาแรงจริงๆ แล้วก็ Best Composer นะคะตกเป็นของยูยองจินนะคะของเพลงของ aespa นะคะในเพลง Savage นั่นเองนะคะ แล้วก็ Best Engineer นะคะเป็นของกูจองพิวนะคะ แล้วก็ควอนนัมอู ส่วน Best Video Director นะคะก็ตกเป็นของ Lampen นะคะเป็นของเพลงของ บี ที เอส นะคะในเพลง Butter นั่นเอง ส่วน Best Choreographer นะคะก็ตกเป็นของลีจองนะคะ ก็แสดงความยินดีกับลีจองกันด้วย แล้วก็ Best Art Director นะคะตกเป็นของ เอ็ม ยู อี นะคะในเพลงของ บี ที เอส ในเพลง Butter นะคะ เรียกได้ว่า บี ที เอส เนี่ยนะคะก็กวาดไปหลายรางวัลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับศิลปิน K-pop ในแต่ละรางวัลด้วยนะคะ เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยนะคะก็ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ผลงานเนี่ยเป็นที่น่าประทับใจแล้วก็ได้รับรางวัลเนี่ยก็แสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับแต่ละรางวัลนะคะในงาน MAMA ปีนี้ หรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับงานในปีนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ